การเลี้ยวเบนของคลื่น diffraction คุณสมบัติข้อนี้หมายถึงปรากฏการณ์ที่คลื่นสามารถเคลื่อนที่ผ่านแง่มุมของสิ่งกีดขวางได้ ยกตัวอย่างนะครับเนี่ยเจ้าบีเวอร์นะอยู่อีกด้านหนึ่งของบ้านเนี่ยนะฮะแล้วก็คุณหมูแล้วกันกำลังตะโกนหามันโอ้ยบีเวอร์บีเวอร์อยู่ไหนนะถ้าเป็นการถ่ายทอดพลังงานแบบอนุภาค อนุภาคจะไม่สามารถส่งพลังงานอ้อมผ่านบ้านหลังนี้ไปได้เลยนะฮะแต่ในกรณีนี้เนื่องจากว่าเสียงมีคุณสมบัติของคลื่นมันจึงสามารถเลี้ยวเบนนะฮะผ่านบ้านที่ขวางอยู่ได้ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติข้อนี้ล่ะเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวสำหรับการถ่ายทอดพลังงานแบบคลื่นเท่านั้นการถ่ายทอดพลังงานแบบอนุภาคทำไม่ได้ต้องคลื่นเท่านั้นนะฮะคุณสมบัติข้อนี้จะเป็นตัวที่ใช้แยกระหว่างการถ่ายทอดพลังงานแบบคลื่นหรือแบบอนุภาค และแล้วก็มาถึงคำถามว่าเอาแล้วการถ่ายทอดพลังงานแบบคลื่นมันมีดีอะไรล่ะมันถึงเลี้ยวและเบนผ่านสิ่งกีดขวางได้ไอ้หมอนี่แหละเป็นคนอธิบายฮอยเกนส์ฮอยเกนส์ได้พัฒนาหลักของเขาเพื่อใช้ในการอธิบายว่าทำไมทำไมนะฮะคลื่นมึงสามารถเลี้ยวเบนผ่านสิ่งกีดขวางได้เขาบอกว่าทุกๆจุดบนหน้าคลื่นเนี่ยนะสามารถทำตัวเป็นเสมือนกับจุดกำเนิดคลื่นใหม่ได้เข้าใจคำว่าจุดกำเนิดคลื่นไหมครับเวลาเราพูดถึงจุดกำเนิดคลื่นก็เหมือนกับว่าเราเอาก้อนหินปาลงในน้ำปังนี่เป็นจุดใช่ไหมฮะแล้วมันก็จะทำให้เกิดคลื่นวงกลมรอบๆนะนั่นคือหลักของฮอยเกนส์เพราะฉะนั้นเขาอธิบายว่าไอ้คลื่นหน้าตรงที่เคลื่อนที่มาอย่างนี้เนี่ยนะฮะคลื่นหน้าตรงเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยจุดกำเนิดคลื่นเล็กๆเยอะแยะเลยเห็นไหมฮะให้กำเนิดคลื่นแบบนี้โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะฮะผลที่ตามมาก็คือมันจะเกิดคลื่นหน้าตรงเหมือนกันนะฮะเคลื่อนที่ขนานไปกับคลื่นแรกเลยแบบนี้เห็นไหมฮะนี่แหละครับหลักของฮอยเกนส์นะครับแล้วเจ้าหลักของฮอยเกนส์ที่ว่าทุกๆจุดบนหน้าคลื่นเสมอเสมือนสามารถทำตัวเป็นเสมือนจุดกำเนิดคลื่นใหม่ได้เนี่ยนะฮะอธิบายได้กับหน้าคลื่นทุกประเภททุกหน้าเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นหน้าหนุมานหน้าทศกัณฐ์หน้าพระลักษมณ์พระรามเอาไปไกลเลยยกตัวอย่างเช่นถ้าเรามีไม้อันหนึ่งมันโค้งๆคดๆอย่างเงี้ยแล้วเราจุ่มขึ้นลงนะฮะในน้ำทำให้เกิดคลื่นนะฮะอืมมันก็เกิดคลื่นบนไม้เนี่ยมันก็จะพืชตนเป็นไงครับจุดกำเนิดคลื่นใหม่เห็นไหมครับโอ้โหทำให้เกิดหน้าคลื่นเห็นไหมครับหน้าคลื่นจะเป็นไงก็เหมือนกับรูปไม้ที่เอามาเริ่มต้นจุ่มนะฮะจริงๆแล้วมันกระจายทั้งข้างบนและข้างล่างนะหน้าคลื่นก็จะมีสองด้านนะฮะเอาละสีเขียวนี่ก็เป็นหน้าคลื่นใหม่ด้วยเห็นไหมครับนี่ละคือหลักของฮอยเกนส์และสามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ได้ดังนี้ล่ะครับ มาใช้หลักการของเจ้าฮอยเกนเนี่ยนะฮะอธิบายให้สุดๆไปเลยในเรื่องของการเลี้ยวเบนของคลื่นผ่านสิ่งกีดขวางนะโอ้โหเรามีเขื่อนปึกอย่างนี้เลยนะฮะแล้วเราก็มีน้ำคลื่นน้ำหน้าตรงเนี่ยวิ่งมาอย่างนี้นะฮะก็ใช้หลักการของไฮเกนแล้วก็ได้คลื่นหน้าตรงเหมือนกันเคลื่อนที่มาเรื่อยๆอ่ะมาถึงตรงนี้แล้วนะฮะคลื่นมันก็ควรจะเคลื่อนที่ต่อไปในทิศทางนี้ถูกไหมครับ ถ้าเป็นอนุภาคมันก็ต้องวิ่งไปทางนี้แหละ อ้าวแล้วมันมีสิทธิ์ไหมที่จะเคลื่อนที่มาอย่างนี้คำตอบคือเป็นไปได้เพราะอะไรครับเพราะอย่างนี้เห็นไหมฮะทุกๆจุดบนหน้าคลื่นประพฤติตนเสมือนกับจุดกำเนิดคลื่นใหม่เห็นไหมชัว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 ด้วยเหตุประการชนิดแลนะฮะคลื่นน้ำที่วิ่งมาอย่างนี้นะฮะ ส่วนที่วิ่งตรงก็ตรงไปส่วนที่เลี้ยวเบนก็เลี้ยวเบนมาได้เห็นไหมครับจากแหล่งกำเนิดคลื่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็จะมีคลื่นน้ำนะฮะที่มีหน้าคลื่นแบบนี้เนี่ยเลี้ยวเบน ผ่าน กำแพงตรงนี้ไปได้นะนี่แหละครับหลักการของไฮเกนที่เอามาอธิบายในเรื่องการเลี้ยวเบนของคลื่น